ขอคุศลผลบุญที่ได้ทำในวันนี้จงเป็นที่ประจักษ์แจ้งทุกแห่งหนสำเร็จแก่ญาติมิตรสนิทชนที่เวียนวนตายเกิดกำเนิดมาสพรพสัตว์ทุกท่วนหน้าเทพารักจงประจักษ์ในกุศลผลนี้นา้นจากทุกประสบสุขทุกเวลาสมดังข่าอุทิศให้ด้วยใจเธอข้าพเจ้าขอตั้งสักจะ์อธิษฐาน ขออนุภาพแห่งบุญกุศลที่ข้าพระเจ้าได้ทำแล้วในวันนี้จงเป็นภาลวะปัจจัยเป็นอุปนิสัยตามส่งให้เกิดสติปัญญายาณทั้งในชาตินี้และชาติหน้าตลอดชาติอย่างยิ่งจนถึงความพ้นทุกข์พบสันติสุขคือพระนิพพานในอนาคตการอันใกล้นี้เถิดข้าพระเจ้า จงใจหรือประมาทพลาดพลัง้งล่วงเกินพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์บิดามารดาครูบาอาจารย์ตลอดจนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายรวมถึงผู้มีพระคุณและท่านเจ้ากรมนายเวนจะด้วยกายว่าจาใจก็ดีขอให้ได้โปรดโอโหสิกรรมแก่ข้าพระเจ้า หากข้าพระเจ้ามีเจ้าของในตัวติดตามมาขอถอนคำอธิษฐานคำสาบานที่จะติดตามคู่ในอดีตขอให้ต่างฝ่ายต่างมีอิสระต่อกันข้าพระเจ้าจะประพฤตนในทางที่ถูกที่ชอบที่ควรขอบุญบารมีในอดีตการที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันจงส่งผลให้ข้าพระเจ้า และครอบครัวตลอดจนบริวารที่เกี่ยวข้องจงเจริญด้วยอายุวันนะสุขะพละลายศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารสมบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆขอให้เมลายสิ้นไปขอให้ข้าพเจ้า มีความสว่างทั้งทางโลกทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานหากมีผู้ใดเคยสร้างเวรสร้างกรรมกับข้าพเจ้าไม่ว่าจะชาติใดพบใดก็ตามข้าพเจ้ายินดีโอโหสิกรรมให้ขอถอนความพยาบาทความอาฆาตและคำสาปแช่งในทุกชาติพบ ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากคำสาปแช่งของปวงชนของเจ้ากรรมนายเวรขอให้พ้นรกกระพูงพบแสงสว่าง